ครับตู้ใหม่มาครับ ตู้แรก เดี๋ยววันนี้มีมาสองตู้ก่อนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้อีกสองตู้เป็นสี่ตู้เลยรอบนี้นะครับสี่ตู้เลย มาครับ สั่งตรงจากญี่ปุ่น มาดูว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างนะ นี่นะครับ มีมิตซู โคมัสุนะครับ คันเล็กนะครับ พี ซี สิบ พี ซี ศูนย์ห้า ข้างในก็มี ครับใครอยากได้โคมัสุ พี ซี ศูนย์ห้า นะครับเนี่ยสภาพเดิมๆขึ้นกระบะได้นี่มาจากญี่ปุ่นเลย ใช้งานได้นะ หลังคาเดิม นะครับ คันที่สามครับโคมัสุ พี ซี สิบ ครับ คันนี้แท็กเหล็กนะ วางขวางมาเลยต้องใช้แมคโครดึงออกนะ สภาพเดิมสวยนะแท็กเหล็กก็ยังสวยอยู่เลย นะครับ ไม่ผุเลยครับคันนี้ อ๋อครับ คันที่สี่ครับมิตซูบิชิ เอ็ม เอ ศูนย์สาม นะครับเพิ่งออกจากตู้เลยคันนี้ คันนี้ก็สภาพดีนะแท็กเหล็ก ต่อครับ ไอ เอช ไอ นะครับ คันที่ห้า ไอ เอส ที เอ็กซ์ นะครับ มาเดิมๆเลยนะครับ ลงจากตู้เดินได้ครับ มามิตซูบิชิ เอ็ม อี ยี่สิบ ครับ คันสุดท้ายนะ วันนี้มาตู้นี้มาหกคันนะครับ ตู้นี้มาหกคันนะครับ เพราะว่าคันใหญ่ๆ ใส่ได้มาหกคัน